ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอยู่ XEZENFIRE นะครับ วันนี้ผมก็มารีวิวคนในแคนของผมนั่นเองนะครับอ่าซึ่งมีแคนที่มีชื่อว่า XEZENFIRE นะครับอ่าซึ่งสมาชิกทั้งหมดนะครับ มีทั้งหมด สิบสี่ คนนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับอ่าเราสมาชิกอ่าสำหรับคนที่อยาก test ก็มา test ได้ทุกวันนะครับ เวลาสองทุ่มนะครับ แต่บางวันที่ก็ไม่มาไลฟ์เนาะอ่าต้องขอกราบขออภัยกันด้วยนะเออแต่ไม่เป็นไรนะครับวันนี้มา เราจะมาทำการรู้จักรีวิวทุกคนเลยนะครับ คนในแคนนะครับอ่ามาเริ่มจากคนแรกนะครับ นั่นก็คือหัวหน้าแคนนะครับ ชื่อว่าอายุไงนะครับผมคะแนนอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยสี่ คะแนนนะครับ ส่วน สี่ วี สี่ อยู่ที่ หกสิบ ดาวนะครับอ่าส่วน คิวเดสนะครับแรงใหญ่อยู่ที่ สองจุดหกเก้า นะครับ เล่นไปทั้งหมด หกสิบแปด เกมนะครับ ชนะ สิบสาม เกมสังหาร หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เกมนะครับอ่าแล้วก็อัตรายิงหัวแรงใหญ่นี้อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ สิบแปดจุดสองเก้า นะครับอ่าส่วน สี่ วี สี่ นี้โอ้โหบอกเลยว่าพี่เล่นไม่เก่งนะครับอ่าเล่นไปทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบหก เกมนะครับ ชนะ แปดสิบห้า เกมสังหาร สี่ร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ คิวเดสอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับจังหวะนี้แล้วก็อัตรายิงหัวอยู่ที่ สามสิบสองจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าส่วนคนที่สองนะครับ นั่นก็คือน้องเปาคนเดิมของพี่นั่นเองนะครับ ส่วนคะแนนก็แต้มอยู่ที่ สองพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ แรงใหญ่ไม่ได้ค่อยได้ดันน้องเขาไม่ได้ดันเนาะส่วน สี่ วี สี่ อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ดาวนะครับอืมแรงใหญ่เล่นไปทั้งหมดนะครับ สิบสี่ เกมนะครับ ชนะ สาม เกมสังหารไป สี่สิบแปด เกมนะครับ คิวเดสอยู่ที่ สี่จุดสามหก นะครับอ่าส่วน สี่ วี สี่ นะครับผมเล่นไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบห้า เกมนะครับ ชนะ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ สังหาร ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ คิวเดสอยู่ที่ สองจุดสี่ นะครับ ส่วนอัตราการยิงหัวนะครับ อยู่ที่ สามสิบสองจุดหนึ่งห้า นะครับ ต่อไปนะครับเป็นอ๋อลูกแคนอันนี้ก็เป็นชื่อเฟิร์สคุงนะครับอ่าชื่ออันนี้ก็เป็นหลานพี่เองเนาะหลานพี่เองนะหลานแท้ๆเลย คะแนนมันอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยสาม คะแนนนะครับ แล้วก็ สี่ วี สี่ อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ดาวนะครับส่วนสถิติการเล่นโหมดทู่โหมดแรงนะครับ เล่นคู่ไป สิบหก เกมชนะหนึ่งสังหาร สิบสอง อาจจะน้อยๆหน่อย แล้วก็ส่วนแรงทีมสี่นะครับ เล่น สิบเจ็ด เกมชนะหนึ่งสังหารไป สามสิบสอง นะครับ ก็คิวเดสก็ จะอยู่ที่ประมาณสองพอดีนะคะ อัตรายิงหัวก็ สิบแปดจุดเจ็ด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน สี่ วี สี่ นะครับ เล่นไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสาม เกมชนะ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ สังหารไป สามร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ kill death อยู่ที่ หนึ่งจุด หกหก นะครับ อัตราการยิงหัวนะครับ อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้าหนึ่ง นะครับ น้องเขาหลานพี่เองอาจจะไม่โหดนะครับ เอาอีกใครเชิญมาตั้งนานเนี่ย ขออภัยนะรีวิวลูกแคนอยู่ ต่อไปนะครับ ส่วนคนที่สามนะครับ ก็จะเป็นทางด้านตัวตึงของเราของแคนเลยนะครับ เป็นสี่นะครับ แต้มอยู่ที่แรงใหญ่อยู่ที่ สี่พันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ ส่วน สี่ วี สี่ นี่ สองร้อย ดาวบวกนะครับ ติด top อ่า master ด้วยนะครับ อยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย นะครับ อันดับที่ สี่พันเจ็ดร้อย สี่พันเจ็ดร้อย นะ เออ ส่วนสถิติแรงใหญ่ก็ตามนี้เลยนะครับ อ๋อ จะโหดนิดนึง จำนวนการเล่นแรงใหญ่นะครับ อ่า ทีมสี่นะครับ ห้าสิบแปด เกมนะครับ ชนะ สิบสี่ นะครับ สังหารไป สองร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ kill death อยู่ที่ หกจุดสามสอง นะครับ แล้วก็ อัตราการยิงหัวแรงใหญ่นี่ ยี่สิบเก้าจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ซึ่งถือว่าสูงมากคนนี้โคหัวคมจริง แล้วก็ส่วน สี่ วี สี่ นะครับ เล่นไปทั้งหมด สองร้อยแปดสิบหก เกมนะครับ ชนะ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เกมนะครับ สังหาร หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม นะครับ kill death จะอยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า นะครับ แล้วก็อัตราการยิงหัวนะครับ อยู่ที่ สามสิบแปดจุดสามเจ็ด นะครับ โอ้โห สูงมาก คนนี้ คนนี้ตัว test clan ด้วยนะครับ <laughs> ตัว test clan โคตรโหด ต่อไปนะครับ เป็นชื่อของคุณ กวินปุนโปนะครับ ซึ่งเป็นเพื่อนของซันเจนจินะครับ แต้มแรงใหญ่นี่อาจจะน้อยนึงนะครับ สองพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด โอ้โห เลขเกือบสวยแล้ว ถ้าเป็นสองอีกตัวหนึ่งเลขสวยเลยนะครับ <laughs> ส่วน สี่ วิสี่นะครับ อยู่ที่ สี่สิบสอง ดาวนะครับ คนนี้ก็เวล หกสิบเอ็ด แรงใหญ่เล่นไปทั้งหมด เก้า เกมนะครับ ชนะหนึ่ง kill death อยู่ที่ สองจุดสองห้า นะครับ ส่วนอัตราการยิงหัว ยี่สิบสองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เลขสองมาเต็ม โอเค ส่วน สี่ วี สี่ นะครับ เล่นไปทั้งหมด เก้าสิบเอ็ด เกมนะครับ ชนะ เจ็ดสิบเอ็ด เกมนะครับ สังหารไป สามร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ kill death อยู่ที่ สามจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ อัตราการยิงหัว อยู่ที่ สามสิบแปดจุดศูนย์เจ็ด นะครับ โอ้โห คนนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ เป็นเพื่อนของเซนจินะฮะ ชื่อกนก กวินปุนปุนนะครับ ชื่อในเกมนะครับ อ่า พี่จะเรียกตามชื่อในเกมเนาะ ส่วนคนต่อไปนะครับ คนนี้มีชื่อว่า คับทารินนะครับ คับทารินยี่สิบเอ็ดนะครับคะแนนแต้มแรงใหญ่อยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยสิบสาม แต้มนะครับแล้วก็ สี่ วี สี่ อยู่ที่สิบหกดาวนะครับ แรงใหญ่ก็เล่นไปตามนี้นะครับมีทั้งโซโล่คู่ส่วนมากจะเล่นคู่เนาะ แต่ทีมสี่นะครับเล่นไปทั้งหมดสามสิบสองเกมนะครับชนะสี่นะครับสังหารไปหนึ่งร้อยหกนะครับ kill death อยู่ที่ สามจุดเจ็ดเก้า นะครับ อัตราการยิงหัวอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสามหก ก็ถือว่าสูงอยู่นะครับแรงใหญ่ ส่วน สี่ วี สี่ นะครับอ่าก็เล่นไปทั้งหมดเจ็ดสิบห้าเกมนะครับชนะห้าสิบสามนะครับสังหารไป สามร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับ kill death อยู่ที่ สองจุดแปดหก นะครับอัตราการยิงหัวนี้ก็สูงเหมือนกันนะครับ สามจุดห้าจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าต่อไปคนต่อไปกันเลยนะครับผม คนต่อไปนะครับชื่อว่า ชาด้านะครับแต้มอยู่ที่แรงใหญ่อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยสาม คะแนนนะครับ สี่ วี สี่ อยู่ที่สิบเจ็ดดาวนะครับ ภาพรวมเล่นแรงใหญ่ก็เล่นไปทั้งหมดสามสิบเก้าเกมนะครับชนะหนึ่งนะครับสังหารไปหนึ่งร้อยสิบสองนะครับ kill death อยู่ที่ สองจุดเก้าห้า นะครับอัตราการยิงหัวอยู่ที่ สิบแปดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ สี่ วี สี่ เล่นไปทั้งหมดสี่สิบสี่เกมนะครับชนะสามสิบเอ็ดสังหารไปสองร้อยเจ็ดคนนะครับจาก kill death อยู่ที่ สองจุดห้าแปด นะครับ อัตรายิงหัวก็ ยี่สิบสองจุดเจ็ดหนึ่ง นะครับก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่ยังไม่สูงมาก ระดับกลางๆ โอเคนะครับส่วนคนต่อไปนะครับชื่อว่า Black Cat นะครับชื่อ Black Cat นะครับเลเวลเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ แต้มแรงใหญ่อยู่ที่ สองพันแปดร้อยสามสิบ นะครับอ่า แล้วก็ สี่ วี สี่ อยู่ที่สี่สิบหกดาวนะครับ โอ้ยกดผิดสถิติการเล่นแรงใหญ่ อยู่ที่ห้าเกมนะครับสังหารไปห้าคนส่วนมากจะเล่นโหมดคู่เนาะเล่นไปสิบสองเกมชนะสองเกมสังหารไปสามสิบหกเอาโหมดคู่แล้วกัน kill death อยู่ที่ สามจุดหกศูนย์ นะครับอัตราการยิงหัวอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือแบบเขาเล่นน้อยด้วย <laughs> อ่าส่วน สี่ วี สี่ นะครับเล่นไปทั้งหมดเจ็ดสิบหกเกมนะครับชนะไปสี่สิบแปดเกมสังหารไปสามร้อยเก้าสิบแปดครับ kill death อยู่ที่ สองจุดเก้าเก้า นะครับอัตราการยิงหัวก็ ยี่สิบเจ็ดจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าคนต่อไปกันเลย คนต่อไป ชื่อว่าเลด คารุ เลดคารุก็คือชื่อเล่นชื่อน้องสตังค์เนาะเออ คิวเดสเอ่อ rank ใหญ่แต้มอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ อ่า สี่วีสี่ อยู่ที่ หกสิบเจ็ด ดาวนะครับ จังหวะนี้ภาพรวมการเล่น rank ใหญ่นะครับ เล่นทั้งหมด สิบสี่ เกมชนะ สาม เกมสังหาร สามสิบเจ็ด นะครับ kill death อยู่ที่ สามจุดสามหก นะครับ แล้วก็อัตราการยิงหัว สิบแปดจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่สูงเท่าไหร่ ส่วน สี่วีสี่ นี้เล่นไปทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เกมนะครับ ชนะไป เจ็ดสิบแปด เกม สังหาร ห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ kill death อยู่ที่ สองจุดห้าศูนย์ นะครับ อัตราการยิงหัว สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห น้อยมากเลยนะครับ คนนี้ <laughs> น้องเขาไม่ค่อยยิงหัวเป็นสายอัดตัวนั่นเอง <laughs> ส่วนคนต่อไปนะครับ ชื่อว่าเศษเงินนะครับ ซึ่งพี่ได้ตั้งเป็นวีรบุรุษแคนนะครับ หลังจากที่ได้ชนแคนกับแคนหนึ่งไปเนาะ อ่า เขาได้ <laughs> พี่ได้ตั้งฉายาว่าวีรบุรุษแคนนะครับ ส่วนแรงใหญ่นี้เหมือนจะเล่นโซโล่ไปนะครับ เล่นไปแปดเกมนะครับ สังหารไปสิบเจ็ดนะครับ แรงใหญ่ kill death อยู่ที่ สองจุดหนึ่งสาม นะครับ อัตราการยิงหัว สิบเอ็ดจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ค่อยได้เล่นแรงใหญ่เนาะ ส่วน สี่วีสี่ นะครับ เล่นไปทั้งหมด หกสิบ เกมนะครับ ชนะ สามสิบ นะครับ สังหารไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ kill death อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ นะครับ อัตราการยิงหัว ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง นะครับ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ อ่า โอเค คนต่อไปเลย เร็วๆ คนต่อไปนะครับ คนต่อไป ชื่อว่าก้องเกียรติ คนนี้ได้เปลี่ยนชื่อนะครับ เดี๋ยวน้องมาอยู่ คะแนนอยู่ที่ สามพันสามร้อยยี่สิบเก้า นะครับ อ่า ส่วน สี่วีสี่ อยู่ที่ สามสิบสาม ดาวนะครับ แล้วก็ ส่วนเล้งใหญ่ส่วนมากจะเล่นเป็นโหมดคู่นะครับ เล่นไป ห้าสิบหก เกมชนะหนึ่ง สังหาร ห้าสิบสอง นะ ส่วน kill death อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับ ตองคนนี้ไม่ใช่สายเด็กเล้งเท่าไหร่ แล้วก็จำนวนเล่น สี่สี่ นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบหก เกมชนะ เจ็ดสิบสาม นะครับ สังหาร สี่ร้อยห้าสิบเก้า นะครับ kill death อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสาม นะครับ อัตราการยิงหัวอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห ก็ถือว่ากลางๆเนาะ เออ คนเนี้ย ส่วนคนต่อไปนะครับ เป็นเบอร์โทรศัพท์เลยครับ ใคร ใครอยากเล่นด้วยใครอยากชวนเขาเล่นด้วยโทรมาได้เลยนะครับมีทั้ง ไอ จี นะครับผม ไอ จี ชื่อรินนะครับห้าสิบสามนะครับโทรมาดีวะนี่ครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง สามนะครับใครว่างก็โทรไปเล่นกับเขาได้นะครับเออส่วนพี่ไม่ค่อยโทร คะแนนอยู่ที่ สามพันห้าร้อยแปดสิบแปด นะครับอ่า อ่า สี่ วี สี่ อยู่ที่เจ็ดดาวนะครับส่วน อ่าจำนวนที่เล่นนะครับส่วนมากจะเล่นหมดคู่เนาะนะเขาน่าจะเป็นแฟนกับเล่นกับแฟนเขาแหละอ่าจำนวนที่เล่นหนึ่งร้อยหนึ่งเกมนะครับชนะหกเกมสังหารหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเกมนะครับ kill death อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าห้า นะครับ อัตรายิงหัวอยู่ที่ สิบแปดจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน สี่ วี สี่ เล่นไปห้าสิบเก้าเกมชนะไปสามสิบห้านะครับสังหารไปสองร้อยสองคนนะครับ kill death อยู่ที่ สองจุดสองแปด นะครับอัตรายิงหัวอยู่ที่ สิบเก้าจุดแปดศูนย์ นะครับก็ไม่ได้ต่ำมากเนาะ เออลูกแกน ส่วนคนต่อไปนะครับผมเป็นชื่อว่า Dark Magi นั่นเองนะครับคะแนนอยู่ที่ สามพันแปดสิบเอ็ด คะแนนนะครับ ส่วน สี่ วี สี่ อยู่ที่แรงแดงหนึ่งดาวนะครับวันนี้ก็มีแฟนเป็นที่เรียบร้อย จำนวนที่เล่นแรงใหญ่นะครับห้าสิบสองเกมชนะสี่เกมสังหารหนึ่งร้อยยี่สิบสองเกมนะครับ kill death อยู่ที่ สองจุดห้าสี่ นะครับอัตรายิงหัวอยู่ที่ สิบแปดจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ไม่ได้เยอะมากเนาะแรงใหญ่ส่วน สี่ วี สี่ เล่นไปทั้งหมดสามสิบหกเกมชนะไปยี่สิบสองเกมสังหารสองร้อยสิบเกม kill death อยู่ที่ สามจุดศูนย์สาม นะครับอัตรายิงหัวอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ประมาณกลางๆเนาะเออไม่ได้ถือว่าเยอะมาก มาโอเคคนต่อไปนะครับผม ชื่อว่า อาร์ ยู โอ เค เก้าเก้าเก้า นะครับ เอฟ เอฟ นะครับอะไรเลยแรงใหญ่ไม่ได้เล่นนะครับผม แรงใหญ่ไม่ค่อยได้เล่นคะแนนแรงใหญ่นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า คะแนนนะครับ แล้วก็สี่สี่นี้อยู่ แพท หนึ่งสองดาวนะครับ <laughs> คนนี้ไม่ค่อยได้เล่นนะครับส่วน สี่ วี สี่ นะครับ สี่ วี สี่ นี้เล่นไปสิบหกเกมชนะสิบสามเกมนะครับสังหารหนึ่งร้อยสามสิบแปด kill death อยู่ที่ หกจุดสามศูนย์ นะครับ คือแรงมันต่ำเนาะเอออัตรายิงหัวก็จะสูงหน่อยนะครับ สี่สิบห้าจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นแรงต่ำเนาะเออมันก็จะยิงหัวง่ายหน่อย โอเคนะครับลูกแคนก็มีทั้งหมดสิบสี่คนนะครับอ่าใครข้องใจอะไรก็ คอมเมนต์ใต้คลิปใต้วิดีโอด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้เพื่อนๆมาดูด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊มมั่ว